ครับวันนี้จะพาไปดูวิธีการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเรานะที่เกิดอาการ Disk 100% นะที่ทำให้เครื่องของเราช้านะฮะ ครับโน้ตบุ๊กของเราเมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งนะจะมีอาการช้านะสาเหตุเกิดจาก Windows 10 เกิดจากการอัปเดตนะอัปเดตเครื่องนะฮะเพราะว่า ตัวฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยใช้เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวรุ่นเก่านะก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะเป็นจานหมุนนะตัวนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์แบบนี้เมื่อ Windows อัปเดตเนี่ยจะเกิดมีปัญหานะในการเกิดอาการดิส 100% นะทำให้เครื่องช้านะฮะ ทีนี้การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะที่ 100% จริงๆนะคือเราต้องเปลี่ยนอัปเกรดตัว ฮาร์ดดิสก์นะตัวนี้นะเป็นฮาร์ดดิสก์เป็น solid state นะเป็นฮาร์ดดิสก์ SSD นะก็คือจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบนี้นะฮาร์ดดิสก์ solid นะ คือตัวนี้จะแก้ปัญหาการดิส 100% ได้นะทำให้เครื่องเราเร็วขึ้นนะเปิดเร็วขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นนะ จะแก้ปัญหาได้อาการดิส 100% ได้ 100% เลยนะครับ คือแล้วก็เมื่อเราอัปเกรดเสร็จฮาร์ดดิสก์ของเราตัวเก่าเนี่ย เราก็นำไปใส่ไว้ใน external box เป็นแบบนี้นะครับ คือการเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะ ใส่เข้าไปนะจะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเมื่อเราใส่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วก็คือใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คือเอาตัวเนี้ยแบบเนี้ยมาใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ เมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เครื่องจะเร็วขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาดิส 100% ได้ชัวร์จริงๆไหมนะฮะไปดูกันครับหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเปิดเครื่องเช็คดูกันนะว่า เร็วได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้นะ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ15วินาทีนะที่จะเช็คนะ เครื่องก็จะเข้าสามารถเข้าสู่ Windows ได้ ปกตินะฮะครับเนี่ยมาแล้วนะฮะครับ ก็เร็วขึ้นเยอะนะฮะตอนนี้นะครับ ครับ กดก็ตอบสนองมาเลยนะฮะ ไม่หน่วงไม่ช้านะครับคือการแก้ปัญหาดิส 100% นะฮะ ก็คือเปลี่ยนเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ SSD ไปเลยนะฮะ อันนี้มาเช็คตัว Taskbar ดูนะ ว่ายังมีดิส 100% อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ตาม เช็คดูก็ เป็น ครับตัวนี้ ดิส 100% ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ก็ เหลือแค่ 0% นะขึ้นนิดหน่อยนะฮะก็คือ ตัวนี้ก็คือเป็น 0% อยู่นะคือไม่มีอาการดิสร้อยเลย ครับ อันนี้ก็คือแก้ปัญหาดิสร้อยได้ 100% นะครับอันนี้ครับนั่นก็เป็นเทคนิคนะในการแก้ปัญหาดิส 100% ได้อย่าง 100% นะโดยการเปลี่ยน ฮาร์ดดิสก์ SSD นะไปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างพอสมควรนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับฝาก Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะดีๆจากทางร้านกันด้วยนะ เราจะมีคลิปดีๆ มาให้กันทุกสัปดาห์นะฮะคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ